เมื่อเข้าสู่วัยชรา กระดูกที่ไม่ได้รับการดูแลอย่างดีเท่าที่ควร ก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนได้ง่าย ซึ่งการป้องกันหลักๆที่เราเคยได้ยินอยู่บ่อยๆ และมีความเชื่อมาตลอดก็คือ การกินแคลเซียม เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูก แต่การกินแคลเซียมที่เป็นอาหารเสริมเข้าไปนั้น จะช่วยได้จริงๆหรือไม่ และหากกินมากเกินไปจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่า
ถ้าขาดการทานอาหารเสริมก็มีส่วนสำคัญในการช่วยนะครับแล้วโดยเฉพาะยิ่งผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยก็จะติดยึดกับอาหารอย่างเช่นอันนี้ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบฉันชอบฉันก็ทานอาหารอยู่ประเภทเดียวอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะทำให้ขาดสารอาหารที่ที่จะได้ครบถ้วนมาซึ่งในนั้นก็อาจจะขาดแคลเซียมขาดอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ตัวที่จะเป็นแร่ธาตุในการเสริมสร้างกระดูกเพราะฉะนั้นการทานอาหารเสริมก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะใช้ป้องกันได้ซึ่งการทานอาหารก็จะเป็นไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งของแต่ละคนฉันชอบทานอาหารแต่แบบนี้ฉันก็ทานซ้ำซากแบบนี้มันก็ได้อาหารสารอาหารแบบเดิมๆตลอดพัฒนาการของสมองการเคลื่อนไหวการทรงตัวปฏิกิริยาต่างๆก็ ไม่ได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลง
แคลเซียมเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างเนื้อกระดูก และป้องกันการสูญเสียเนื้อกระดูก การได้รับแคลเซียมจากอาหารอย่างเพียงพอ จะช่วยป้องกันการสูญเสียมวลกระดูก โดยทั่วไปผู้ใหญ่อายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปี ต้องการแคลเซียมวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัม อายุมากกว่า ห้าสิบ ปี ต้องการแคลเซียมวันละ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม แหล่งที่มาของแคลเซียมได้จากอาหารหลายประเภท เช่น นม โยเกิร์ต ชีส ปลาตัวเล็กทอด กุ้งแห้ง กะปิ ผักคะน้า ใบยอ ดอกแค เต้าหู้แข็ง ถั่วแดง และงาดำ โดยทั่วไปการรับประทานอาหารไทยจะได้รับแคลเซียมประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน หรือน้อยกว่าครึ่งหนึ่งที่ร่างกายควรได้รับ ในขณะเดียวกันควรออกกำลังกายสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละ สามสิบ นาที โดยเฉพาะผู้สูงอายุและวัยหมดประจำเดือน เน้นการออกกำลังกายที่ลงน้ำหนัก เช่น เดินไกล วิ่งเหยาะๆ รำมวยจีน เต้นรำ เพื่อป้องกันการสูญเสียกระดูก การออกกำลังกายชนิดนี้ทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้น อีกทั้งยังทำให้กล้ามเนื้อและระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้นด้วย
การทานอาหารเสริมเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าร่างกายขาดไหมถ้าร่างกายได้สารอาหารครบถ้วนมันก็เพียงพออยู่แล้วนะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็ทานให้ให้เหมาะสมนะกับกับระดับความต้องการของร่างกายด้วยนะครับเช่นเดียวการออกกำลังกายเนี่ยออกแต่ออกไม่เพียงพอมันก็ไม่เกิดผลกับร่างกายนะออกเหมือนกันแต่ออกไม่เพียงพอ อันนี้ต้องต้องต้องทำความเข้าใจนะอันนี้ก็เรียกว่าโรคออกกำลังกายที่ไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายร่างกายมันก็ไม่ได้พัฒนาขึ้นนะครับ